ขอทักทายผู้ก้าวสู่เส้นทางสายจิตวิญญาณ เพื่อการตื่นรู้และครอบครัวจิตวิญญาณที่รักทุกท่าน สำหรับเนื้อหาวันนี้ มีชื่อว่าตรวจสอบเจตนาบริสุทธิ์ เส้นทางสู่การตื่นรู้ และการบ่มเพาะจิตวิญญาณเพื่อนๆที่รัก การตรวจสอบเจตนาบริสุทธิ์หมายถึงการพิจารณา และสะท้อนความตั้งใจของตนเอง ว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี และบริสุทธิ์หรือไม่ การมีเจตนาบริสุทธิ์อย่างมีสติ และตั้งอยู่ในความรักและความเมตตาซึ่งส่งผลดีต่อทั้งตนเอง และผู้อื่นช่วยให้เราไม่ตกหลุมพรางพาตัวเองตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของฝ่ายมืดอย่างไม่รู้ตัว กล่าวให้ลึกซึ้งคือการทบทวนถึงเหตุผล เบื้องหลังการกระทำและคำพูดของเรา ผ่านเจตนาที่บริสุทธิ์ซึ่งในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการกระทำที่สมบูรณ์แบบหรือปราศจากความผิดพลาด แต่คือความตั้งใจที่ปราศจากเงื่อนไข และไม่หวังผลประโยชน์ส่วนตัวไม่ถูกครอบงำด้วยความโลภความโกรธหรือความหลง หากเป็นเจตนาที่เต็มไปด้วย ความรักและความเมตตา อย่างแท้จริงที่กลั่นออกมาจากจิตใจ ในการตรวจสอบนี้ เราจำเป็นต้องใช้สติและความเข้าใจที่ลึกซึ้งในเจตนาตัวเอง เป็นการตั้งคำถามว่าสิ่งที่ฉันทำอยู่นี้ ส่งผลดีต่อตนเองและผู้อื่นหรือไม่ และฉันกำลังทำสิ่งนี้ด้วยเหตุผลที่แท้จริง หรือมีแรงจูงใจที่แอบแฝงหรือเปล่ากระบวนการเช่นนี้เป็นเหมือนกระจกสะท้อนใจ ให้เราเห็นถึงความบริสุทธิ์ในจิตใจ หรือหากพบว่ามีอารมณ์ ความรู้สึกเชิงลบก็ให้ถือโอกาสนี้ฝึกฝนปรับจิตใจ ให้กลับมาสู่เส้นทางที่ตั้งมั่น การรักษาเจตนาบริสุทธิ์ ยังช่วยให้เราอยู่ในสภาวะ ของการรับรู้ตนเอง อย่างมีสติสัมปชัญญะซึ่งเป็นการรู้เท่าทันความคิดรวมถึงอารมณ์ และสังเกตความคิดการตอบสนองของเรา ในทุกขณะไม่ปล่อยให้จิตใจถูกครอบงำด้วยอิทธิพลเชิงลบที่อาจพาเราหลง เข้าไปในภาวะพลังงานที่ต่ำอย่างไม่รู้ตัว การตั้งอยู่ในเจตนาที่บริสุทธิ์ อย่างแน่วแน่ คือการปฏิเสธการเป็นเหยื่อ ของอิทธิพลเหล่านี้ เพราะเมื่อเราตั้งอยู่ในเจตนาบริสุทธิ์ที่มีพลังของความรักและ ความเมตตาความเห็นอกเห็นใจ สำนึกรู้คุณที่เต็มไปด้วย ความปรารถนาดี จิตใจเราจะเป็นเหมือน เกราะที่คุ้มครองเราจากการล่อลวงของฝ่ายมืดหรือการกระตุ้นเชิงลอบอ เพื่อนเพื่อนที่รัก นอกจากนี้การตั้งเจตนาอย่างบริสุทธิ์ ยังช่วยเสริมสร้าง พลังงานด้านบวกในตัวเรา ที่ส่งผลต่อผู้คนและสิ่งรอบตัวโดยธรรมชาติ ความเมตตาและความรัก ในจิตใจนั้นสามารถแพร่กระจายและดึงดูดพลังงานในเชิงบวกกลับมา เมื่อจิตวิญญาณของเราแข็งแกร่งขึ้น เราจะรู้สึกถึงความสงบ ความเบิกบานรื่นรมและสภาวะที่ไม่สั่นคลอนในใจเป็นการพัฒนาจิตวิญญาณ ตนเองสู่ระดับที่เราสามารถปล่อยวางจากความยึดติด และดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับสัจธรรมและความงามของจิตวิญญาณ สู่ความเป็นหนึ่งเดียวกับพระผู้สร้าง การตรวจสอบเจตนาบริสุทธิ์ นั้นข้องกับการถามตัวเองเกี่ยวกับความตั้งใจ ในสิ่งที่เราทำ มีเจตนาเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นหรือเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวเพียงอย่างเดียวหรือไม่ การกระทำของเราเกิดจากความรักความเห็นอกเห็นใจ หรือความต้องการที่จะช่วยเหลือผู้อื่นหรือเปล่าและผลลัพธ์ของการกระทำของเราเป็นไปในทิศทางที่สร้างสรรค์และดีงามต่อโลกหรือไม่ เพื่อนๆที่รักทั้งหลายการตรวจสอบเจตนาบริสุทธิ์ช่วยให้เติบโตทางจิตวิญญาณ และมีความสัมพันธ์ที่ดี กับตัวเองและผู้อื่นนอกจากนี้ ยังช่วยให้เราเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง จากความเห็นแก่ตัวและความคิดเชิงลบอื่นๆ ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วย ดังนั้นก่อนจะทำกิจกรรมใดๆตั้งสติ และถามตัวเองว่าเจตนาของฉันคืออะไร เช่นเมื่อจะช่วยเหลือใครหรือทำอะไรเพื่อตัวเอง ให้ตรวจสอบว่า มีความปรารถนาอะไร แฝงอยู่หรือไม่ การฝึกถามตัวเองบ่อยๆ จะช่วยให้เราเข้าใจ เจตนาที่แท้จริงและทำด้วยความบริสุทธิ์ใจมากขึ้น สุดท้ายฉันขอให้เพื่อนๆมีความรักให้สรรพสิ่งทั้งปวงและถูกรายล้อมไปด้วยความรักแสงสว่างกับความรู้สึกที่สวยงาม มีการวิวัฒน์ทางจิตวิญญาณอย่างต่อเนื่อง ดำรงชีวิตอยู่ในสภาวะ ความสั่นสะเทือนที่สูง อย่างสม่ำเสมอ ฉันรักพวกเธอทุกคนอ